สวัสดีครับลงเ,เป็นอะไรกันเป็นคนจังหวัดอะไรเดี๋ยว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 มีไอควายมึงมาโดูโูแล้วมึงมาทำได้ปเปล่าไอมีไอควายโปเกมอนลิสต์ตีซาจูไอเป็นโปเกมอนอาลีไอเป็นโปเกมอนอะเลไอเป็นโปกเกมอนโลูกโปกเกมอนโปเกมอน ขนมก๊อกกัเล uh. right. like. ็กขนมก๊อกกันเล็กมาหนูอยากขนมก๊อกกันเล็กอานกนอ่ะขนมก๊อกกันเล็หนูไม่ไหวแล้วหนูอยากไม่มีวันพีควายเฮ้ิ่เนตติ่เนตติ่เนตติ่นนตเน่นนตเน่นนตขนมก๊อกกันเล็กขนมก๊อกกันเล็กจินจีจูเจ อะไรกันสวัสดีค่ะ